ไปถึงถ้ำนู่นเลย อ๋อมีบันไดขึ้นทางนี้ด้วยนะ ขึ้นมาตรงนี้เดินไปนี่น่าจะขึ้นไปข้างบน ข้างบนเป็นที่กราบบูชา หลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรนี่นะ เป็นโครงเหล็กอย่างนี้นะ
ครับเป็นโครงเหล็กฮะ
ทั้งตลอดเลยเนี่ยนะ
ครับตลอด
จะมีโครงเหล็กอย่างนี้นะ
ใช่ฮะนี่ทำด้วยโครงเหล็กทั้งนั้นฮะครับ
อ๋อโค้งๆอย่างเงี้ยเหรออันนี้คุณน้าชื่ออะไรครับ
ผมชื่อพินิจครับ
เป็นทำธุรกิจอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ปูนว่าปั้นปูนสดครับ
ถ้าคนเห็นแล้วชอบเนี่ยผมช่อง YouTube ริโชคนะ
อ๋อครับ
ก็ผมมาช่วยหลวงพ่อ เที่ยวชมเหล็กไหลให้รู้จักท่านมาหลายปีละ
อ๋อครับ
คุณน้าแนะนำตัวได้เลยให้โอกาสได้บอกให้คนได้รู้จักถ้าอยากจะทำบ้าง
อ๋อครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ฮะผมชื่อพินิจยิ้มถนอมครับเป็นช่างปั้นปูนสดครับ
โทรมาได้ที่ ครับโทรที่
เบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับผม ครับ
081-513-6363 ครับ
ครับรับงานทั่วไทย
รับงานทั่วไทยครับ
ต่างประเทศไปไหมครับ
ต้องพิจารณาก่อนครับ
เคยก็ตรงส่วนนี้นะครับ ที่ฟากนี้ที่เห็นกำลังก่อสร้างเนี่ย ที่หลวงพ่อสมพรสมวโรท่านบอก ไว้ปู่ใหญ่ เทพโลกอุดรนะครับ ก็ เท่าที่จำได้คือว่าดำเนินการไปแล้ว 80% หรือ 20% มาร่วมบุญได้นะครับ ช่อง YouTube ริโชคร่วมบอกบุญร่วมเชิญนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับไปดูด้วยกัน อ๋อสวยงามมาก ส่วนถ้ำจะอยู่ตรงนู้นเห็นท่านบอกว่า จะมีเป็นเหมือนทางเดินข้ามไปเลยไปถึงถ้ำนู่นเลย อ๋อมีบันไดขึ้นทางนี้ด้วยนะ ขึ้นมาตรงนี้เดินไปนี่น่าจะขึ้นไปข้างบน ข้างบนเป็นที่กราบบูชา หลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร โอ้สวยงาม เป็นต้นไม้ใหญ่ๆนี่นะครับ ใกล้เสร็จยังครับ
เหลืออีกสัก ไม่น่าจะสิ้นเดือนเนี่ยครับ
แล้วครับแล้วเห็นหลวงพ่อบอกจะสร้างอีกจุดหนึ่งตรงไหนครับ
ครับ มุมนู่นนะครับ
ไอ้ที่มี
ใช่ใช่ที่ยื่นออกไปนั่น
ยื่นออกมาเล็กๆนู่น
ครับ ครับ
แล้ว
เหมือนตรงนี้
เห็นบอกว่าจะมีทางเดินข้ามไปถึงถ้ำทางไหนครับทางนู้นเหรอครับ
ใช่ใช่ จะข้ามไป
อ๋อส่วนอันนี้ไม่มีหยุดแค่นี้
ครับ อันนี้ไม่มีครับ
ครับ ข้างบนจะเป็นเขาเรียกว่ารูปปั้น
มีรูป
หลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร
พระอุดร ใช่ครับ
ครับผม นี่ใช้เวลาทำมากี่เดือนแล้วครับผม
ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เริ่มมาเนี่ย3 เดือนครับ
3 เดือนแล้วนะครับ
ครับ สิ้นเดือนเนี้ยก็3 เดือน
แล้วเดี๋ยวตรงนู้นก็จะทำคล้ายกันเลย
ใช่ครับ
อีก3 เดือน
ครับ
แล้วก็จะมีทางข้ามมา
ครับ มีสลิง
แล้วไปลงตรงไหนครับ
ไปลงข้างน้ำตกครับ
ลงข้างทางเข้านู้น
ครับ
ข้างบนแล้วก็ลงบันไดล่าง
ฮะ เดินตรงเนี่ยฮะจะลงข้างๆน้ำตกนู่นนะครับ
อ๋อ
ที่มีต้นจันผานะครับ
อ๋อนู่นนะนู่นนะ
ครับ มันจะมีประตูเข้า
ครับ โอ้สวยงามนะ
ครับ
ครับผมก็มาร่วมบุญได้นะครับมาร่วมบุญได้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ น้ำตกที่บางวันก็เปิดบางวันก็ไม่เปิด ส่วนตรงนี้ อันนี้คุณลุงก็เป็นคนทำแล้วครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วใบมันหายไปไหนหมดครับ <laughs> ไม่เอา
ใบพอดี <laughs> มันแรงจัด
แน่ชัด
<laughs> ใบร่วงครับ
เอาแต่เถาเอาแต่รากเอาแต่ลำต้นมา
อ่ะครับ
แล้วจะมีงูเหลือมสักตัวไหมครับ
ไม่มีครับ
<laughs> ทำยากไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่างานเขาเรียกว่างานประติมากรรมอะไรครับ
<laughs> ไม่ยากครับ เป็นงานปูนปั้นฮะปั้นปูนสดครับ
ปูนปั้น แล้วแข็งแรงแน่นอน
ครับ แน่นอนฮะ
ข้างในมีโครงลวดอ๋ออย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะ
ทำ มีโครงเหล็กนี่ครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวดูใกล้ๆนี่
แล้วก็มีเสาก็เป็นโครงเหล็ก
เก็บแป๊บหนึ่ง นี่นะ เป็นโครงเหล็กอย่างนี้นะ
ครับเป็นโครงเหล็กฮะ
ทั้งตลอดเลยเนี่ยนะ
ครับตลอด
จะมีโครงเหล็กอย่างนี้นะ
ใช่ฮะเนี่ยนี่ทำด้วยโครงเหล็กทั้งนั้นฮะครับ
อ๋อโค้งๆอย่างเงี้ยเหรออันนี้เงี้ยเหรอ
ครับครับ
อ๋ออย่างเงี้ยนะ
ครับ
อ๋อแล้วไอ้แผงๆอย่างนี้ไว้ทำอะไรครับ
เนี่ยครับไปหุ้ม
เนี่ยครับ หุ้มด้านนอก
หลังจากที่ปัก
หลังจากว่าอันนี้เป็นเสาแล้วอยู่แกนกลาง
เสาเหล็กไปแล้ว ครับ ไอ
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเปลือก
อัน ใช่ใช่ครับตรงกลางมันจะปวงครับ
อ๋อ แข็งแรงแน่นอน
แข็งแรงฮะ
ครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะต้นไม้ล้ม
ไม่ต้องกลัวครับ
<laughs>
<laughs>
มาเดี๋ยวผมช่วยบอกแนะนำคุณนะชื่ออะไรครับ
ผมชื่อพินิจครับ
เป็นทำธุรกิจอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ปูนว่าปั้นปูนสดครับ
ถ้าคนเห็นแล้วชอบเนี่ยผมช่อง YouTube ริโชคนะ
อ๋อครับ
ก็ผมมาช่วยหลวงพ่อ เที่ยวชมเหล็กไหลให้รู้จักท่านมาหลายปีละ
อ๋อครับ
คุณนะแนะนำตัวได้เลย ให้โอกาสได้บอกให้คนได้รู้จักถ้าอยากจะทำบ้าง
อ๋อครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ฮะผมชื่อพินิจยิ้มถนอมครับเป็นช่างปั้นปูนสดครับ
โทรมาได้ที่ ครับโทรที่
เบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับผม ครับ
081-513-6363 ครับ
ครับรับงานทั่วไทย
รับงานทั่วไทยครับ
ต่างประเทศไปไหมครับ
ต้องพิจารณาก่อนครับ
เคยไปไหมครับ
เคยไปเขมร
เคยไปเขมรอ๋อเขาก็จ้างเรานะ
ลาว ถ้าเขาจ้างครับ
เขาชอบเหมือนกัน
ชอบ
แล้วไปนี่ไปทั้งปีหรือว่าเฉพาะไม่กี่เดือน
อ้อเฉพาะงานครับ
เป็นงานไป
ครับ
จ้างได้
จ้างได้ครับ
เกิดคนรวยอยู่ยุโรป อยู่อิตาลีอยู่ฝรั่งเศสไปหมด
<laughs> ก็ ครับ ไปครับ
ให้เงินโอเค
อ่ะฮะครับ
ครับแล้วความยากเนี่ยมันอยู่ที่อะไรครับ
ดีไซน์
เราเป็นคนออกแบบให้หลวงพ่อหรือว่าไงครับ
ใช่ครับเพื่อนผมเป็นคนออกแบบครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้แต่พอมองนี่
งานดีไซน์ฮะสำคัญ
สวยนะสวยนะ
ครับ ครับ
ผมได้เห็นไอ้ตรงส่วนของจากสเก็ตภาพพอมาดูตัวจริงสวยนะ
ฮะครับเดี๋ยวมันจะต้องลงสี
ครับ
ให้มันเป็นธรรมชาติคล้ายๆอย่างนู้นฮะ
อ๋อนู่นน่ะนะที่เสร็จแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวเดินไปดูตรงใกล้ๆหน่อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะถามคุณน้านิดนึงว่าแล้ว คือว่าแข็งแรงแน่นอน
แน่นอนครับ
ทนทาน
ครับ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ แข็งแรงทนทานแผ่นดินไหวจะโยกเยกไหมครับ
แมคโครตะกุยยังไม่ออกเลย
โอ้โห
<laughs>
รถแมคโครตะกุยไม่ออก
เนี่ยมันเหล็กเส้นเนี่ยมันถักกันไปถักกันมานะครับ
บันไดแข็งแรง
แข็งแรงมากครับครับ
ถ้าคนมากันเยอะๆนี่เดินสวนขึ้นลงอยู่ข้างบนได้กี่คนครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับ
ขึ้นไปได้กี่คนครับ
ขึ้นลงได้นะได้เป็น10-20 คนก็ขึ้นได้ครับ
อืม
พื้นที่บรรจุได้ก็เดินได้เหล็กนี่มันเป็นเหล็ก
อ๋อ
อย่างหนาครับ
โอ้สวยจัง
เหล็กกล่องอย่าง
จับได้ยังแห้งยังครับ
แห้งหมดแล้วครับอันนี้
ก็พอมาดูใกล้ๆนะเขามีเก็บรายละเอียดด้วยนะมีรูๆเหมือนไม้เลยนะ
ครับ <laughs>
มีปลวกไหมครับ
เป็นมอดกินฮะมอดแคะ
<laughs> อ๋อนี่มอดกินนะ
<laughs>
<laughs> โอ้
นี่คือโครงสร้างเหล็ก
ไหนครับไหนครับ ดูอ๋อข้างล่างก็จะเป็นเหล็กท่อเหล็กสี่เหลี่ยม
ครับ
อ๋อมีซ่อนสายไฟไว้ด้วย
ครับมี
แทรกสายไฟไว้ด้วย
ซ่อนสายไฟไว้ด้านในฮะเดี๋ยว
ครับครับโอ้สวยงามสวยงามเหมือนจริง
ครับ
ทำเหมือนจริง ถามคำถามสุดท้ายก่อนจะไปดูถ้ำ
ครับ
ส่วนไหนยากที่สุดนะครับ
ส่วนของยากที่สุดเนี่ยมันก็คือเรื่องของการดีไซน์ฮะ
ครับ
การออกแบบ
อ๋อเดี๋ยวน้ำตกเขาเปิดแล้วนะ
ครับ ครับ
ต้อนรับ การออกแบบ
การออกแบบฮะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของงานดีไซน์นี่เป็นหัวใจเลยครับ
อืม อืม
งานจะดีไม่ดีนี่มันต้องดีไซน์ออกมาให้
แล้วช่างที่ทำนี่ถือว่าฝีมือ ช่างฝีมือ
ผมทำมา เคยรับราชการมาครับ
ด้านไหนครับ
เป็นนายช่างศิลป์ฮะ
อ๋อ
จากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
อ๋อครับครับ
คนดีไซน์นี่จบจาก เวชนิทัศน์จากศิริราชฮะ
อ๋อไม่ธรรมดา
จบเพราะช่างแล้วก็ไป เรียนต่อที่ศิริราช
เป็นคนศิลป์เลย
ฮะเป็นคนดีไซน์ครับ
อ๋อถึงว่าเลยสวยงามนะ
ครับ
โอ้ มั่นใจได้เลยมาจ้างคุณน้าเขาได้เลยนะชื่ออะไรนะ
ผมชื่อพินิจครับ
เบอร์โทร ครับ ครับ
081-513-6363
ครับขอบคุณนะพี่นิดมากเลยนะครับที่มาร่วมในรายการช่อง
ครับ
Richok นะครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ไปก่อนนะครับครับผม อันนี้น้ำตกเปิดแล้วนะครับน้ำตก อ๋อสวยดีนะ แกไปยืนดูตรงนี้หน่อย
ครับ
นี่นะโอ้โห ได้ดูแต่ในวิดีโอที่ ในเฟซอ่ะในเพจที่หลวงพ่อทางลูกศิษย์ท่านทำ ก็วันนี้ช่อง Richok นะครับได้มา เห็นน้ำตกสวยงามแล้วนะครับ นี่สวยงามมากเดี๋ยวขอเปิดหน้ากากหน่อย
จบแล้ว
อันนี้ปลอดภัยไม่มีใครเป็นโควิดนะครับ
ไม่เป็นฮะ
ผมจะเปิดหน้ากาก <laughs> เดี๋ยวคนไม่เห็นหน้าผมก็อันนี้นะครับนี่ สวยงามมากเลยก็ต้องบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามมาก นครปฐมเนี่ยหาน้ำตกไม่เจอนะครับ <laughs> เป็นจังหวัดที่ธรรมชาติน้อยที่สุดในประเทศไทย ป่าไม้น้อยน้อยที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศเลย แต่มีเจดีย์ใหญ่ที่สุดในประเทศใช่ไหมครับนะ <laughs> อะไรสวนทางกันนะ แล้วก็อันนี้ก็ สำหรับผมแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาหลายปีก็รู้สึกปลื้ม เวลาเดี๋ยวว่างๆช่วงไหนมาก็จะชื่นใจอย่างเงี้ยมีความรู้สึกเหมือนได้ไปเที่ยวน้ำตกเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสาธุชนหรือญาติโยม ลูกศิษย์หลวงพ่อหรือใครจะมาเที่ยวมาทำบุญมาดูเหล็กไหลมาได้เลยนะครับ ก็หลวงพ่อท่านเมตตาเป็นที่หนึ่งแล้วก็เยี่ยมมากท่านมีจิตใจที่ดีแล้วก็มาร่วมบุญ
เละแล้วจะมืดหรือเปล่า
มาทำอะไรได้เลยนะครับ